สวัสดีนะคะ คลิปนี้ทักทายเพื่อนๆด้วยผ้าไหมสีสันสดใสนะคะ ผืนนี้ตัวช่างทอก็บอกไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ บอกให้ตั้งชื่อเอง ขอขออนุญาตตั้งชื่อลายร้อยดวงใจนะคะ สีสันสวยงามสดใสมากนะคะ ผืนนี้เป็นเส้นยืนลายริ้ว เส้นยืนจะเป็นลายริ้วลักษณะนี้นะคะ บางคนจะเรียกว่าเครือสมอ จริงๆสมอจะมีสีเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้สลับแค่สองสี ส่วนตรงลายดอกก็จะเป็นสีเขียวกับสีชมพูเข้มๆนะคะ ลายเชิงเป็นช้างน้อย ช้างน้อยหันหน้าชนกันนะคะ ส่วนเชิงด้านล่างก็จะเป็น ลาย คล้ายๆกับลายประจำยามนะคะ แต่ว่า ลักษณะก็คล้ายไปทางดอกว่านสี่ทิศนะคะ สีสันสดใสสวยงามนะคะ เป็นผ้าทอกี่มือนะคะ แล้วก็ทอสามตะกอเรียบ ด้านในสีจะหม่นกว่าเล็กน้อยนะคะ ผืนนี้เส้นยืนเป็นไหมรังสีขาวนะคะ ส่วนเส้นพุ่งเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้าน ผ้ายังดูเหมือนแข็งๆอยู่เนื่องจากน้ำข้าวแล้วก็น้ำยารีดผ้านะคะ น้ำยาที่ซื้อมาน้ำยาอาบผ้าไหมรุ่นนี้จะจะดูเคลือบเส้นไหมแข็งไปนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ เมื่อได้ซักน้ำอีกครั้งเดียวผ้าก็จะนุ่ม สวยนะคะ มัดหมี่ถี่ยิบเลย สีจริงของผ้าใกล้เคียงกับช่วงนี้มากที่สุดนะคะ เวลานุ่งนุ่งขึ้นตัวเนี่ยสีสันดูสดใสมากนะคะ หน้าผ้าขนาดมาตรฐานนะคะ เป็นการทอใหม่ เป็นผ้าทอใหม่ ฟืมร้อยสองเซน เวลาทอเสร็จตัดออกมาก็จะเหลือถุงผ้า ลึกประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ทอกี่มือนะคะ แต่ทอเรียบร้อยนะคะ เป็นไหมพันธุ์พื้นบ้าน เส้นพุ่งเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านนะคะ นุ่งป้ายก็ดูสวยงามนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบความเท่ความเก๋นะคะ ก็นุ่งทบลักษณะนี้ได้ แล้วก็ใช้ยางรัดเอาตรงหัว ตรงหัวซิ่นนะคะ แล้วตรงนี้เราดึงจัด ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ สวยงามมาก นุ่งแบบนี้เราจะใส่กับเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อกล้ามก็สวยนะคะ ก็เท่ ใส่กับรองเท้าผ้าใบได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมาได้นะคะ สองพันเก้าร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ